สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Code รหัสชีวิตพิชิตกรรม
The Code รหัสชีวิตพิชิตกรรม
กับผมโก้ธีรศักดิ์
และผมอาจารย์ฉุยนักพยากรณ์ตัวเลขครับ
ไม่ว่าจะเป็นคุณคุณคุณหรือคุณ
คุณคุณคุณหรือคุณจะเป็นใคร ตัวเลขที่ผ่านเข้ามาในชีวิตคุณ มีความหมายต่อคุณทั้งสิ้น
และตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่เอเทนาคลินิกครับ อยู่บริเวณชั้น 2 นะครับ ของอาคาร Q House ในโซน Life Center นะครับ
Life Center ครับ
ถ้าเกิดเราจะสังเกตให้ดีนะครับ
ครับผม
ก็คือตึกที่เด่นตระหง่านเลย อยู่หัวมุมสาทรนะครับ ตัดกับพระราม 4 นั่นก็คือตรงสะพานไทยเบลเยียม
ครับ ไทยเบลเยียม
แต่ที่มาที่นี่ต้องบอกว่าที่นี่มีจุดเด่นนะครับอาจารย์ฉุยเพราะว่าหลายๆคนในโลกโซเชียลเนี่ยเขาบอกว่าที่นี่ฮอตมากดาราคนดังใครๆก็มาดูแลผิวพรรณกันที่นี่นะครับ
ครับผม ใช่ ใช่ฮะ
ถามอาจารย์ฉุยก่อนเลยบรรยากาศที่เราเดินเข้ามาในห้างศูนย์การค้าเนี่ยแต่ละร้านมีเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเลขที่แตกต่างกัน
ครับผม ครับ ใช่ฮะ
อย่างเดินเข้ามาแวบแรกที่เอเทนาคลินิกเนี่ย
ครับ ครับ
จะมีอะไรที่โดดเด่นบ้างครับ
โดดเด่นเลยที่เห็นชัดเจนคือนี่แหละฮะพระพิฆเนศเห็นไหมฮะ
อ๋อ
พ่อปู่ฤาษี
ครับ
พ่อแก่และพระพุทธรูปอย่างเงี้ย
และแล้วนกฮูกที่อยู่ด้านหน้านี่เกี่ยวไหมครับ
แน่นอน นี่ก็เป็นเรื่องของการเรียกทรัพย์นะ
รู้แล้วว่าทำไมร้านนี้คนถึงแน่นนะครับ
อืม ใช่
เอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ยอยากให้ร้านหรือกิจการของคุณเนี่ยเจริญก้าวหน้าแบบนี้บ้าง เดี๋ยวไปพบกับเจ้าของเขาเลยดีกว่าครับเขาเป็นกรรมการผู้จัดการนะครับเอเทนาคลินิกครับ
ครับผม
คุณเบลเปรมิกามานะธัญญาครับ สวัสดีครับคุณเบ
สวัสดีค่
ล
สวัสดีครับ
ะสวัสดีค่ะ
แค่เห็นเจ้าของก็รู้แล้วว่าทำไมคลินิกถึงดังนะครับ เพราะว่าเจ้าของสวย
อ๋อขอบคุณค่ะ
นึกว่าเป็นดารา แต่จริงๆแล้วต้องบอกว่าเจ้าของที่นี่ไม่ได้เป็นดารา
ไม่มีใครเป็นดาราเลยค่ะ
แต่ดารามาใช้บริการเยอะ
เยอะค่ะ เยอะ
อืม
ถ้าอย่างนั้นนะครับ
มาก
เรามาเข้าสู่ช่วงแรกเลยดีกว่านั่นก็คือช่วงรหัสชีวิตครับ
ครับ
ไม่ทราบว่าที่ร้านเนี่ยจะมีเลขที่ร้านเลขอะไรครับ
ค่ะ เลขที่ร้านจะคือเลขที่204ค่ะ
อ๋อ 204
204 หมายความว่ายังไงครับ
แน่ถ้ามี2กับ4อยู่ติดกันจะดี
ครับ
จะดี
ดันมี0มาอยู่ขั้นไว้เพราะว่าจริงๆ2
ค่ะ
4เนี่ยคือเลขเมตตามหานิยม
อ๋อที่อาจารย์เคยบอกว่า2442
อืม
ใช่ครับ คนเห็นคนรักคนชอบคนหลง
ครับ
เดินผ่านร้านนี้ต้องเข้าเลย แต่ทีนี้แต่พอดันมีศูนย์ปุ๊บเนี่ยมันทำให้มันเหมือนเป็นรูอะ
แล้ว 204จะเป็นยังไงอะ ครับ ครับ
นะครับพอมันเป็นรูมันก็คือรั่วนะครับ วิธีแก้ก็ต้องทำให้ศูนย์หายไปนะฮะ
ดึงออกเลยเหรอ
ดึงออกเลย
ให้เหลือ2เว้นวรรค 4เหรอ
<laughs> ให้เบอร์ 2กับ 4ไปเลยนะครับผม
ค่ะ
อาจารย์ไปทำอย่างนั้นได้ไงในห้างเขาไม่สามารถจะไปดึง
ประมาณนั้น
ใช่ค่ะ
ศูนย์เขาออก มีวิธีแก้เคล็ดวิธีอื่นไหม
แต่เขาทำแล้วนะเนี่ยเขาทำแล้วเห็นไหมคะ
ใช่
ก็แผ่นทองคำมาแปะที่เลขศูนย์
คุณพระ ตายแล้วที่นี่ฉันเชื่อแล้วกราบ3ที
ที่ ที่นี่
<laughs>
แน่นอนจริงๆเลยอะ
เต็มไปด้วยของอ่ะที่นี่
ใช่
เอา
ฮะ
ค่ะ
นี้ที่เรื่องจริงไม่ได้มองเลยนะ
ใช่ฮะนุ้ยฮะ
อ๋อ ใครเป็นคนแนะนำครับคุณเบลที่ทำอย่างเงี้ยครับ
จริงๆก่อนหน้านี้อะค่ะก็จะมีคนที่แบบปรับฮวงจุ้ยอะค่ะ
อ๋อครับ
โอ
เขาก็จะมาแบบแนะนำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
้ ครับ โอ้ที่เห็นนี่ก็จะมีแบบว่ามีพระพุทธรูป
ครับผม
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีพระพิฆเนศแล้วก็พ่อปู่ฤาษีอันนี้การวางเรียงนี่คือมีคนมาดูไว้ให้เลยหรือเปล่าครับ
พระพิฆเนศองค์
อันนี้เป็นการวางเรียงเองค่ะก็ต้องฝาก
อืม
อาจารย์ช่วยดูด้วยค่ะ
ครับจริงๆแล้วถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยควรให้พระพุทธรูปสูงกว่าหน่อย
อาจารย์ว่าไงครับ
สูงกว่าองค์อื่นหน่อย
อืม
แหมแค่ชื่อร้านก็เป็นมงคลอยู่แล้วนะครับเอเท
ครับ
ค่ะ
นานะครับเป็นบุตรของซู
ครับ
ค่ะใช่ค่ะ
สนะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้อาจารย์ฉุยเนี่ยช่วยสรุปช่วงแรกดีกว่าครับ
ครับผมก็อย่างนี้ฮะพอเราปรับเลขจาก204เนี่ย
ค่ะ
ให้เหลือแค่2กับ4 โดยการที่
ครับ
เอาแผ่นทอง
ปิดทองเรียบร้อย
ปิด
ปิดทองเรียบร้อย
แล้ว
ทอง
เนี่ยกลายเป็นว่า
อันนี้คือทำถูกต้องใช่
ถูก
ถูก
ไหมคะ
ต้อง
ต้องครับถูกต้องถูกต้องเลยก็
อ๋อ
อืม
ทำให้กลายเป็นว่าเป็นคลินิกที่มีเมตตามหานิยม
ครับ
อ๋อค่ะ
ใครมาเนี่ยก็ต้องกลับมาอีก
เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเรามารู้กันว่าข้างในนะครับมีบริการหรือว่ามีที่มาที่ไปยังไงนะครับในช่วงรหัสพิชิตกรรมแต่ช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ
ผลิตภัณฑ์โครี่เซรั่มครีมหน้าเด้งโทร 02 290 0999 หรือ 1577
และในช่วงรหัสพิชิตกรรมนะครับเรายังคงอยู่กับคุณเบลนะครับกรรมการผู้จัดการเอเทนาคลินิกครับคุณเบลครับก่อนอื่นเลยขออนุญาตถามที่มาที่ไปนิดนึงเพราะว่าชื่อคลินิกเพราะมากเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะความหมายแอเทนาก็เหมือนกับว่าเป็นเทพ ความสวยความงามจะโดดเด่นในเรื่องหน้าตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ แล้วก็เป็นนักรบหญิงด้วย
ถูกต้องค่ะ
โอ้เรียกได้ว่าทั้งสวยทั้งเก่งทั้งแกร่ง
สอดคล้องกับคุณเบลนะฮะเพราะคุณเบลเลข3ดี
เพราะ อ๋อ
เลข3คือนักรบ
กำลังจะเข้าสู่ช่วงพื้นฐานดวงแล้วเลขพื้นฐานของคุณเบล
พื้นฐานดวง ครับ
ครับคือเลข
คุณเบลมีเลขที่ดีอยู่ประมาณ2ตัว
ครับ
เลขแรกคือเลข 3เลข3คือเลขของมีคม
ครับ อืม
เลขของเข็ม
อืม
โอ้โหเป็นคลินิกเลยตรงเป๊ะ
เป็นคลินิกได้เลยเพราะว่านั่นคือ
ค่ะ
โบท็อกเอยฟิลเลอร์
มีการชี้ใจอะไรเนี่ยเหมาะมาก
ใช่ค่ะ
ครับ
นะครับและอีกเลขหนึ่งเนี่ยจริงๆแล้วไม่ดีนะ
ครับ
แต่ทันพอมาทำคลินิกแบบนี้ดันดีก็คือเลข 5เลข5คือเลข
ห้า
ได้เงินจากเรื่องของการแพทย์
อืม
เพราะคือมันเรียงตัวยังไงครับ
ใช่ฮะเลข5เนี่ยเป็นเลขของหมอ
ครับ
เลขของการรักษาเลขของการแพทย์
ครับ
นะครับ แต่จริงๆแล้วเจ้าตัวเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เลย
อ่าฮะ
แต่มาจับธุรกิจที่เป็นคลินิกเป็นเรื่องของความสวยของความแพทย์เลยกลายเป็นว่าไปได้ดีเลย
ครับ คุณเบลเปิดมากี่ปีแล้วครับ
ที่นี่เปิดมา2 ปีครึ่งค่ะก็ ในเวลา2 ปีครึ่งถือว่าที่นี่ประสบความสำเร็จมากๆค่ะ
โอ้
อืม
แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าดูจากพื้นดวงแล้วประกอบกับเลขมือถือที่คุณเบลใช้อยู่เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ เลขที่คุณเบลใช้อยู่มือโทรศัพท์มือถือไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ค่ะ
อืม
ที่ใช้อยู่นะครับ
อืม
เลขอะไรครับ
คือมี9292ซ้ำกันเยอะเกินไป
มันไม่ดียังไงอะคะ
เลข2992เนี่ย ถ้าโดดตัวเดียวโดดๆคู่เดียวโดดๆเนี่ยถือว่าเป็นเลขของคนทำงานเก่ง
ค่ะ
อืม
ทำงานว่องไว
อืม
ครับ
รวดเร็ว
ค่ะ
แต่พอมีเยอะมีอารมณ์ติสอยู่ในตัวเองเยอะส่วนตัวท้ายเป็น95
ค่ะ
ครับ
เขาเรียกว่าเลขแม่พระ
อือหือ
แม่พระ
แม่พระคือ
มีแต่ให้เหรอ
เป็นลักษณะว่าไม่แก่งแย่งไม่ชิงอะไรกับใครกลับบ้านอยู่บ้านไม่ท่องไม่เที่ยว
อ่าฮะ โอ้
ใช่ค่ะคือตั้งแต่
นี่แต่งตัวเปรี้ยวขนาดนี้ไม่เที่ยวเลยเหรอ
ใช้เลขนี้มานะคะก็เลยแบบรู้สึกว่าตัวเองเหมือนแบบเหมือนจำศีลนะคะ เหมือนแบบว่าไม่อยากที่จะแบบไปเที่ยวไปสังสรรค์ไปปาร์ตี้อะไรกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจะนิ่งมาก
ไม่อยากไปไหน
และอย่างนี้เนี่ยถ้าเกิดจะมีการเปลี่ยนเบอร์
ครับ
เลขอะไรจะเหมาะสมกับคุณเบลที่สุดครับ
อย่างน้อยคุณเบลต้องมี4224เหมือนเลขห้องนี้แหละ
อืม
เพราะว่า
อืม
ก็ต้องคือต้องพบปะลูกค้าเจรจากับลูกค้าด้วยไหมครับการใช้เลข4224ก็ลูกค้ารักลูกค้าหลงลูกค้า
ค่ะ
อือหือ
ชอบ
อือหือ
พูดอะไรฉันซื้อหมดแล้วก็มีเลข6เข้าไปหน่อยเพราะว่าต้องสวย
อืม
เพราะ6คือความสวยงาม
อืม ครับ
อ๋อ
งั้นว่ามี426ก็จะดี
ครับถ้าสี่ตัวสุดท้ายควรจะเป็นเลข
426
หนีไม่พ้นเนาะ
ครับ
4265อีก
4265
5
แต่ถ้าจะให้ดีนะครับ2ตัวหน้าของเลขไม่รวม0ไม่รวม081 082นะขึ้นต้นด้วย42
ครับ
2ตัวหน้านั้นนะครับ
อือหือ ยังไงขอให้มีสี่กับ
ขึ้นต้นด้วย
ให้มีสิ
สองติด
อยู่หน้าสุดเลย
อ๋อ
แล้วสุดท้ายของตัวเลขคือ2ตัวสุดท้ายนะ65
สี่สอง
อยู่ 2ตัวหน้า
แล้วก็ตูดตูด
ตูดตูดแล้วก็65
ตุ๊ด
4265
ใช่42ข้างหน้า 3ตัวแล้วก็65อยู่ข้างหลัง
อืม
ครับคุณ
ก็ถ้าปรับให้ดี ก็จะชีวิตก็จะดีกว่านี้เพราะจริงๆคุณทำอาชีพที่มันตรงกับพื้นดวงอยู่ละ
อืม
การปรับเบอร์มันคือการเสริม
ค่ะ
เพิ่มพลังให้กับชีวิตให้ดีขึ้น
มีคำถามอะไรอาจารย์ฉุยไหมครับ
ตอนนี้เบลก็อยากจะสอบถามอาจารย์เกี่ยวกับว่าเบอร์ที่ร้านใช้อะค่ะ
ครับผม
ว่าเป็นยังไงดีแล้วหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ เบอร์ที่ใช้ก็คือเบอร์
096 6459
926
926
อ่าฮะ
ค่ะ
โอเคครับ จริงๆตัวเลข 6 ดี
ครับ
ค่ะ
แต่ที่ทำให้นิ่งมาหน่อยคือ 99
อือหือ
99
ครับ
อืม
99 เนี่ย มันไม่หวือหวา
ค่ะ
แล้วธุรกิจความสวยความงามมันต้องดูหวือหวาทันสมัย แต่ 99 จะดูนิ่งๆ
ค่ะ
อือหือ
แต่ถามว่าใช้ได้ไหม เป็นเบอร์มงคลไหม มงคลใช้ได้
อืม
แสดงว่าเบอร์นี้ก็คือผ่านการคัดกรองมาแล้วรอบหนึ่ง
มาแล้วน่าจะมีการคัดกรองมาแล้ว
จริงหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
โอจ้าเออ
ครับผม บอกแล้วที่นี่เล่นของ
เออ โอ้ เขาแน่นอนตั้งแต่แบบว่าเลขที่ห้องเลยนะเนี่ย
ของ เออนะครับ
เพราะว่าโดยส่วนตัวก็มีความเชื่อในเรื่องของตัวเลขแล้วก็ในหลักของฮวงจุ้ยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
อ๋อครับผม
ค่ะ
ครับ
คือรู้สึกว่าทำแล้วก็สบายใจมันก็ทำไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยว ให้คุณเบล
ค่ะ
ช่วยฝากไว้นิดนึงสำหรับคลินิกนะครับกับคุณผู้ชมถ้าเกิดเป็นคนชม
ค่ะ
The Code อยู่มาแล้วจะมีโปรโมชั่นอะไรพิเศษไหมครับ
ค่ะ อ๋อ ก็สำหรับท่านผู้ชมนะคะที่กำลังชมรายการ The Code อยู่นะคะ ถ้าแวะมาที่อาเทนานะคะตอนนี้นะคะ แล้วบอกว่ามาจากรายการ The Code นะคะ ก็รับไปเลยค่ะลด 10% ทุกรายการค่ะ
โอ
โอ้้
นะมีส่วนลดพิเศษด้วยและที่แน่ๆเลยจริงๆแล้วเนี่ยราคาของเขาก็ไม่ได้แพง
ย ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับถ้าเกิดอยากจะแบบว่าติดต่อว่าอยู่ที่ไหนอย่างไรเบอร์โทรอะไรครับ
ค่ะ 096 645 9926 ค่ะ
ครับตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอเลยเนาะอาจารย์ฉุยครับเดี๋ยว
ค่ะ
ครับ
ให้อาจารย์ฉุยช่วยสรุป ดวงของคุณเบลนิดนึงครับ
ก็เบอร์โทรศัพท์เนี่ยถ้าจะเสริมให้อาชีพเราดีขึ้นกว่านี้ให้การเงินเราดีมีเงินเก็บมากกว่านี้
ค่ะ
อยากจะให้ปรับเบอร์ตรงนี้หน่อย นะครับเพราะว่า 2929เยอะเกินไปเนี่ยบางครั้งมีเลข2เยอะๆเนี่ยจะทำการใหญ่ไม่ค่อยสำเร็จ
อืมค่ะ
ครับ
อืม ค่ะ
ขอรับรองเลยครับว่าถ้าคุณเบลใช้เบอร์ที่ผมบอกนะครับ พังแน่นอนครับ
ปังแน่นอนค่ะ
ปังแน่ๆเลยครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณเบลมากเลยนะครับที่แบบว่าได้พาเรามาเยี่ยมชมธุรกิจแล้ว
ครับผม
ค่ะ
ก็ได้มีการแลกเปลี่ยนสนทนาเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขแล้วก็รหัสมงคลกันขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
และในช่วงหน้านะครับคุณผู้ชมก็ยังมีรหัสคนดังแต่คนดังนั้นจะเป็นใครพักกันสักครู่ครับ
ผลิตภัณฑ์โครี่เซรั่มครีมหน้าเด้งโทร 02 290 0999 หรือ 1577
ต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่รายการ The Code รหัสชีวิตพิชิตกรรมครับแล้ววันนี้นะครับรหัสคนดังเราอยู่กับหนุ่มหล่อครับน้องเพทายครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครั
สวัสดีคร บั
บ
โอ้โหหล่อเซอร์
โอ้โห
เท่มากอ่ะ
เข้าวงการมากี่ปีแล้วเพทาย
<laughs> อย่าไปนับมันเลย
หลายปีนะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยผมเริ่มต้นทำงานตั้งแต่อายุ21
อ๋อ
อืม
21ตั้งแต่เรียนจบมาก็เริ่มทำงานเลย
อืม
ก็ทำมาหลายอย่างทำมาทุกอย่างเรียกว่า ทุกอย่างในวงการบันเทิงแล้ว
แต่ต้องบอกว่าช่วงปีนี้เขาบอกจะเป็นปีทองของเพทายละครทั้งหมดที่ถ่ายไปจะมา on air ปีนี้กี่เรื่อง
ก็ราวๆ 4-5 เรื่องได้เลยนะครับ
มีเรื่องอะไรบ้างที่เพทายเล่น
วัยแสบสาแหรกขาดนะครับไปรับเชิญมือปราบสายเดียว
ครับ อืม
ม
อืมี
แบบรักทะเลฝัน
ครับ
แรงตะวัน
อืม
แต่แรงตะวันนี้ยังถ่ายไม่เสร็จ
ครับแล้วตอนนี้เพทาย
ครับ
ทำอย่างอื่นด้วยไหมนอกจากการเป็นนักแสดง
จริงๆมีธุรกิจหนึ่งที่เข้าไปจับนะครับเพราะว่าตัวเองอยากเป็นเจ้าของ
ครับ ครับ
ก็นั่นอันนั้นก็คือ บาริสต้าคือไปเรียนมาตอนนี้ สิริรวม1 ปีเต็ม
ไปเรียนมา1 ปี
ใช่ครับก็ร้านนี้เนี่ยคือร้าน 1030 มีคอนเซปต์เป็นการนำเอานายแบบเนี่ยครับมาทำเป็นบาริสต้ามา
ครับ
อือหือ
ฝึกจริงทำจริง
อืม
ให้เป็นจริงไม่ได้แบบว่าขายแบบเอานายแบบรูปร่างดีหุ่นดีหน้าตาดีมาขายไม่ใช่ครับ ทุกคนต้องเรียน แล้วชงกาแฟอร่อย
อืม
ไม่อร่อย เขาจะมีอาจารย์อาจารย์ก็จะไม่ให้ผ่าน
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะรู้แล้วว่าเหนื่อยไปแล้วมันคุ้มหรือเปล่า
อืม
นะครับเดี๋ยวให้อาจารย์ฉุยช่วยแนะนำดีกว่าว่าเลข
ดีกว่า
ครับ
พื้นฐานดวงเนี่ยจริงๆแล้วเหมาะไหมหรือว่าควรจะเป็นศิลปินอย่างเดียวหรือทำอาชีพไหนนะครับอาจารย์ว่ายังไงครับดวงของเพทาย
อืม
คุณเพทายเนี่ยเป็นคนทำอะไรแล้วเนี่ยจะทำสิ่งนั้นจริงจังมาก
ครับ
ครับ
เพราะมีเลขลุ่มหลงอยู่ในพื้นดวง
ลุ่มลง
โอ้
ลุ่มหลงไม่ได้เรื่องผิดนะไม่ได้เรื่องไม่ดีนะลุ่มหลงหมายความว่าสมมติว่า
<laughs> อ่าครับครับ
เราอยากจะทำเพลง
ครับ
ก็จะทำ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 
อ่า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 
เออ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 
นะฮะตอนนี้ถ้าจะไปทำบาริสต้าก็จะทำทำทำจนทำให้ได้
อ่
เออเออ
นี่คือสิ่งดีค
า
เลขอะไรครับเลขนั้น
ือเลข68
68 เป็นเลขดวงเขาอยู่แล้ว
ครับ ใช่ฮะ68คือเลขลุ่มหลง
อืม
อื
แต่ถ้า
อืม
ม
อยู่ในเบอร์ไม่ดีนะอยู่ในเบอร์โทรศัพท์ไม่ดี
อืมอืมอืม
แต่ถ้าอยู่ในพื้นดวงเนี่ยเป็นคนทำอะไรแล้วแบบ จะทำสิ่งนั้นอยู่กับมันอยู่กับเขาอยู่จนทำจนสำเร็จ
ครับ
นี่คือเลขดีของคุณเพทาย
อือฮึ
ครับ
นะครับอีกเลขหนึ่งคือเป็นคนที่ได้เงินเร็ว
ครับ
แต่ก็หมดเร็ว
คือเงินมา
<laughs>
เงินมา
ปุ๊บรับมือขวาออกมือซ้าย
อ่าใช่ใช่ใช่คือเป็นคนที่หาเงินเก่ง
อ่าฮะ
แต่ก็ใช้เก่ง
เลขที่ดีอีกก็อีกเลขหนึ่งคือเลข4
ครับ
เพราะฉะนั้นยังอยู่ในวงการบันเทิงได้ดี
อืม
คือดวงเหมาะกับวงการบันเทิง
พอเลข 4ใช่เพราะเลข4คือบันเทิงอยู่แล้วการประชาสัมพันธ์
ครับ
ครับ
อยู่ในสื่อสารมวลชนอะไรเงี้ยยังทำได้
อื
ครับ
ดีอยู่นะครับ
มแต่ผมคือผมเคยสงสัยตัวเองนะว่าจริงๆเราควรจะอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย เคยคิดจะเลิกเหมือนกันคือชีวิต
อ่าฮะ
มันเคยมีขึ้นมีลงมีขึ้นมีลงมันเป็นเรื่องปกติ
อือฮึ
เออ แต่สุดท้ายมันก็เหมือนที่อาจารย์บอกครับมันไปไหนไม่ได้จริงๆแล้วมันเหมือนแบบเราเป็นคนตรงนี้มาตั้งแต่เด็ก
อืม คือเกิดมาเพื่อสิ่งนี้แล้วอาชีพอื่นถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ได้เป็นดาราหรือเป็นดาราและอยากจะมีอาชีพเสริมอาจารย์แนะนำเลยดีกว่าอาชีพที่จะแบบถ้าเกิดอยากทำที่ไม่ใช่ดาราทำอะไรได้
เนี่ยผมดูของพื้นดวงคุณเพทายนะ เป็นหมอดูสมัครเล่น
เป็นหมอดูสมัครเล่น
ทำไมอ่ะ
หรือไม่ ทำอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องของนวด ไม่ต้องทำนวดเองนะ
นวด
ไม่ต้องนวดเอง
นวดอะไรครับนวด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 เดี๋ยวเดี๋ยวนวดเป็นเจ้าของ
คนเหรอ อ๋อ
เป็นเจ้าของธุรกิจที่เกี่ยวกับ
ธุรกิจ
อ๋อ
เรื่องของแบบเนี้ย
เออ
สุขภาพเหรอ
สุขภาพแต่ว่าเป็นการนวด
ทำ coffee massage สิ
คอนเซ็ปต์นี้ใช้ได้นะ
เออ
แล้วก็อาจจะไปประยุกต์ให้มันทันสมัยทันยุคทันเหตุการณ์ทันสมัยเนี่ยก็จะ
ครับ อือฮึ
อืม
ทำให้มัน ดีกับตัวคุณเพทาย
ครับถ้าอย่างนั้นเรามาเข้าเรื่องเบอร์โทรศัพท์ดีกว่า
ครับผม
นะครับว่าคุณเพทายเนี่ย เบอร์ได้เปลี่ยนมากี่ครั้งแล้วหรือว่ายังใช้เบอร์เดิมอยู่
เปลี่ยนแล้วครับเพิ่งเปลี่ยนล่าสุด
เปลี่ยนมานานแค่ไหนแล้ว
ราวๆ3-4 เดือนได้ครับ
แล้วเป็นยังไงบ้าง 3-4 เดือนที่ผ่านมาเงินเก็บอยู่บ้างไหม
ไม่อยู่ <laughs> คือโดยธรรมชาติเลยครับพี่คือถ้าเกิดผมเป็นคนอย่างเงี้ยโดยส่วนตัวต่อให้ผม
แสดงว่าไม่ต้องเปลี่ยนเบอร์หรอกเปลี่ยนนิสัย
บอก เปลี่ยนนิสัยดีกว่าคือถ้ามีเงินล้านผมก็หมดล้าน
ดังนั้นเลขของภายไทยเลขอะไรครับอาจารย์
ดูดีกว่าดูดีกว่า
ก็คุณเพทายมีเลข2929 2929เยอะ
ใช่
คือเลขอย่างเงี้ยมันเป็นเลขของ2นี่คือใจอ่อน
อืม
อืม
2นี่คือใจดีด้วย
อืม
อืม
2นี่คือโลเลด้วย
อืม
อืม
นะครับและมี9มาอยู่คู่กันเนี่ย9คือตัวเร่ง
อืม
อืม
เร่งอะไรล่ะเร่ง
เร่งให้ใจอ่อนใจโลเล
ใจอ่อนใจโลเล
แล้วเก้านี่มันเกี่ยวกับเรื่องพระคุ้มครองด้วยไหมครับ
เกี่ยวครับ
อ่า
แต่อยู่กับว่า9อยู่กับใครแต่9ก็ดึง2ให้
เชียร์ด้วย
มีอิทธิพลกับเรา
อ๋อ
อืม
เพราะนั้นมันก็เลยทำให้อะไรครับ
ใจด
เก็บเงินไม่อียู่
ใจอ่
อืม
ใจอ่อน
อน
อืมอืม
อยากทำอะไรก็ทำตามใจตัวเองด้วย
และอย่างนี้นะครับอาจารย์ว่าเลขอะไรที่จะเป็นเลขมงคลเหมาะกับเพทายที่สุดครับ
เออ
ถ้าเรื่องของไม่ให้เงินรั่วไหลนะครับ
ครับ
ใช้4554ครับ
อือหือ
ห้า
วางในตำแหน่ง2ตัวสุดท้ายจะเก็บเงินอยู่ มากขึ้น
4554แต่ถ้าสี่ตัวสุดท้ายคุณเป็นเลขอะไร
คือ คนมี6ครับนะ 5654ครับเพราะ
อือหือ
ครับ
ว่าการใช้5เยอะๆจะช่วยเรื่องของสติ
อื
ครับ
นะครับไม่ใช้จ่ายอะไรเยอะเกินไป
ม
อยากจะถามอะไรหรือจะเสริมอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อย่างนี้เราแก้เคล็ดเรื่องการเก็บตังค์ไม่อยู่ได้ไหมครับเก็บไว้ที่แม่
ได้คุณเปลี่ยนเป็นรูปแบบอื่นเก็บเป็นสินทรัพย์เก็บกับคนอื่น
ครับ อืม อ่ะ
หรือเปลี่ยนมันเป็นในรูปแบบของทองแท่ง
อ
หรือื
ม
เรื่องของกองทุนอย่างนี้ได้หมด
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้อาจารย์ฉุยนะครับสรุปภาพรวมของคุณเพทายครับ
ครับ ก็ในกรณีคุณเพทายเนี่ยอยู่ในวงการบันเทิงดีอยู่ละครับส่วนในเรื่องของการเงินก็อย่างถ้าเรากังวลว่าเราเก็บเงินไม่อยู่มีเราก็หมดเนี่ยก็เปลี่ยนไปรูปแบบอื่น
อืมแต่เบอร์ก็ช่วยได้
นะครับจะดีแต่ถ้าใช้เบอร์เปลี่ยนเบอร์ก็ช่วยได้อยู่เหมือนกัน
อือหือ
เพราะฉะนั้น
ปังไหมครับ
ถ้าเราใช้เลข5654กับคุณเพทายก็ปังครับแน่นอน
และสามตัวหน้าครับ
<laughs> 3 ตัวหน้านะ ควรเอาอย่างนี้ควรมีเฉพาะ4 5 6 9อยู่ในเบอร์
รับรองว่า
ปังแน่นอน
ปังแน่นอนนะครับ
ปังแน่นอนครับ
<laughs> แล้ววันนี้รหัสเศรษฐีที่จะมามอบให้กับคุณผู้ชมเป็นความรู้คือเลขอะไรครับ
ครับ ก็
ครับ
นะครับก็อยากพูดถึงคนที่อยากจะสำเร็จทางธรรมอยากจะปฏิบัติธรรมได้ดีนะครับ ก็ควรจะมีเลข595อยู่ในเบอร์
อืม
เพราะว่าเลข5คือเลขของความรู้คุณธรรมจริยธรรมส่วนเลข9คือเลขของ ศีลธรรมเลขของ พุทธศาสนาเลขของอะไรเงี้ยเมื่ออยู่รวมกันการปฏิบัติธรรมการนั่งสมาธิอะไรเงี้ยก็จะทำได้ดี
อืม มีหน้าล่ะบ้านผม95/9
อ่า
อืมเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมไปเลย
ใช่ฮะและมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองด้วยถ้าแบบนี้ครับ
อืม
อืม
มีเก้าอยู่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองด้วยไม่ต้องกลัวเลย
อืมอืม
ครับ
ว่าจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้น
อ๋ออ่ะถ้าเกิดคุณผู้ชมนะครับสนใจในเรื่องศาสตร์ตัวเลขแล้วก็อยากจะปรึกษาอาจารย์แล้วก็บอกว่าอาจารย์เนี่ยให้คำปรึกษาฟรีด้วย
ครับ ครับผม
นะครับสามารถติดต่อหรือว่าไปที่ช่องทางไหนได้บ้างครับ
เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0619636265 ครับ หรือว่า Line ID นะครับ the code นะครับ THE แล้วก็ขีดตรงกลางนะครับก็ CODE แฟนเพจก็ The Code So Success ครับ
The Code So Success นะครับ
ครับผม
ใน Facebook
Facebook ใช่ครับ
นะครับก็ดูตามเบอร์หน้าจอนี้แล้วกันปรึกษาได้
ครับ
นะครับแล้วต้องบอกว่ารายการของเราเนี่ยก็คือนอกจากจะได้ความบันเทิงแล้วก็ยังได้ความรู้ในเรื่องศาสตร์ตัวเลขที่หลายๆคนค้นหานะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญที่มาร่วมพูดคุยรหัสคนดังด้วยคุณเพทายครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครั
ขอบคุณคร บั
บ
เรื่องราวดีๆนะครับยังเกิดขึ้นในรายการของเราแน่นอน The Code รหัสชีวิตพิชิตกรรมแต่วันนี้เวลาหมดลงแล้วเรา3คนต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีคร
ครัั
บ
บ
ขึ้นชื่อผู้หญิงนะคะไม่มีใครหรอกค่ะที่ไม่อยากสวยนะคะไม่ว่าจะผิวสวยหน้าสวยนะคะแต่บางครั้งเนี่ยกว่าจะสวยได้โอ้โหวิธีการมันช่างยุ่งยากแล้วก็วุ่นวายเหลือเกินนะคะแต่วันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะรายการสวยสั่งได้ของเรานะคะจะมีวิธีการสวยแบบสั่งได้ง่ายๆถึงประตูหน้าบ้านคุณเลยค่ะ ฮัลโหลพี่โก้
เอ้าออมเข้ามาเลยออมออม
ตื่นแล้วยังคะ ว้าย
โทษดีโทษที
พี่
พี่ลืม
อะไรเนี่ย
นอน นอนเพลิน
นัดน้องไว้แล้วทำไมยังไม่ตื่นเดี๋ยวนะนี่เพิ่งตื่นหรือแอบแต่งหน้ามาแล้ว
อุ๊ย นี่เพิ่งตื่นเลยน้องออมแต่เดี๋ยวขอเวลาแป๊บเดียวเดี๋ยวแต่งตัวแป๊บเดียวพอดีว่าอากาศมันแบบชวนนอนแล้วก็เลยหลับแบบยาวแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ฮะ อะไร เฮ้ยทำไมมันเด้งเงี้ย
คือหน้าจริงออมแล้วพี่ต้องบอกว่าเคล็ดลับดีๆอย่างนี้เนี่ยเราไม่ได้สะสมกันแบบเหมือนสะสมกระปุกแล้วหยอดเหรียญอย่างนี้นะมันต้องผ่านประสบการณ์และการใช้จริง
ค่ะ
แล้วก็แบบว่าเป็นการเอางี้เดี๋ยวพี่บอกเคล็ดลับออมดีกว่า
ได้เลยอยากรู้มาก
แป๊บหนึ่งรับรองว่าคุณผู้ชมเองจะได้เคล็ดลับที่ไม่เคยรู้มาจากไหนและการบำรุงผิวที่ทำให้ผิวเราเนี่ยกระจ่างใสโชว์งานผิวแท้ๆอ่ะเดี๋ยวพี่แต่งตัวแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวเจอกันนะ
โอเค ได้เจอที่ไหน
ห้องโถงเล็ก
ห้องโถงเล็กอยู่ไหนอะ เราได้เห็นความเลิศของความเด้งใสจากผลิตภัณฑ์ของพี่โก้ไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะคะล้างหน้าออกมาใสเด้ง
ก็ต้องบอกน้องออมนะครับว่าตอนนี้ก็ไม่ได้แต่งหน้า
อา
คือเข้ามาหน้าสดเลย เพื่อให้คุณผู้ชมนะครับได้รู้เคล็ดลับความหน้าเด้งนี่เป็นอย่างไรอย่างที่อยู่ด้านหน้านี่นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
ค่ะ นั่นล่ะ ค่ะ ค่ะ
คือเซตครีม 6 เด้งน้องออม
6เด้ง
คือไม่ใช่แค่หน้าเด้งอย่างเดียวแล้ว เดี๋ยวนี้มีอีก
ค่ะ
5 เด้ง
อา
กระปุกด้านหน้านะครับสีเงินเรียกว่าครีมหน้าเด้งผลิตมากว่า
ค่ะ ค่ะ
17 ปีแล้วส่วนกระปุกสีทองนะครับชื่อว่าครีม
ค่ะ
5 เด้ง เลยรวมกันเป็น 6 เด้ง
6 เด้ง
วันนี้ขอพูดตัวแรกคือพระเอกของเราเลยชื่อว่า
โอ้ ค่ะ
Milky Serum นะครับหรือว่าตัวพอกหน้าน้ำนม
ค่ะ
บางคนจะเรียกว่า Overnight Mask หรือว่า
อืม
มาร์คค้างคืนตอนเช้าล้างออก ซึ่งตัวนี้แต่แบบ จะชอบมาก ๆสำหรับเวลาที่เรานอนดึก ๆ นะครับแล้วก็บางทีเราต้องตื่นเช้า
ค่ะ
ๆ เวลาแบบสอบแล้วเครียดนะครับ เราก็พอกหน้าหนา ๆ เลยเหมือนทาเนยนะครับ ซึ่งตัวนี้ไม่ต้องใช้ทุกวัน
อืม
ใช้สัปดาห์ละครั้งถึง
ค่ะ
2 ครั้ง
ค่ะ
น้องออมลองทาดูนะครับ
ค่ะ
ประมาณ 5-10 นาทีเขาจะซึมไปสู่ผิวหนังชั้นใน เราก็ไม่ต้องไปตกใจหรือว่าไปล้างออก
อืม ค่ะ
คือตอนเช้าเราก็ล้างออกล้างด้วยน้ำสะอาดไม่ต้องใช้โฟมหรือว่าสบู่ใด ๆ
ค่ะ
หน้าเราก็จะรู้สึกว่าสัมผัสแรกคือนุ่มนะครับแล้วก็คุณผู้หญิงบางคนที่ต้องผัดแป้งจะรู้สึกเลยว่าแป้งเกาะติดหน้า ส่วนตัวที่2เนี่ยผลิตมาแล้ว 7 ปี ซึ่งเขามีชื่อว่า Pearl Cumin Cream ถามว่าตัวนี้ผลิตมา 7 ปีเนี่ยเพื่ออะไร
ค่ะ
เพื่อตอบโจทย์ครับ บางคนก็อยากจะมีตัวบำรุงทุกวันเช้าแล้วก็ก่อนนอน
อา
แต่ที่เด็ดไปกว่านั้นเนี่ยมันต้องช่วยรักษาด้วย
ค่ะ
มาพูดถึงสรรพคุณดีกว่านะครับ ตัว Pearl Cumin Cream นี่อย่างที่บอกว่า
ได้ค่ะ
pearl ก็คือไข่มุก
ค่ะ
ไข่มุกนี่ช่วยในเรื่องการสร้างเซลล์ผิวใหม่กระตุ้นรูขุมขนให้เล็กลง
ค่ะ
control ความมันบนใบหน้า
ค่ะ
นะครับ ส่วนเคอร์มินขมิ้นชันเนี่ยเป็นตัวขมิ้นที่ปลูกในฟาร์มปิด ตัวนี้จะมีแบบว่าส่วนในเรื่องของบำรุงและรักษา คือเขาจะช่วยในเรื่องของการรักษาด้วย
อืม
พวกฝ้ากระจุดด่างดำลองทาดูนะครับ ตัวเนื้อครีมเนี่ยจะเป็นลักษณะนาโนเทคโนโลยี
ค่ะ
ก็คือว่าเป็นโมเลกุลที่เล็กซึมง่ายแล้ว แต่เขาจะมาพร้อมกับนวัตกรรมใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ที่ชื่อว่า
ค่ะ
Nicomeles 41 หรือ้ตัวนำพาชั้นเลิศ
โอ
ในช่วงที่เรานอนไปเนี่ยไม่กี่ชั่วโมงก็จริง แต่มันสามารถบำรุงได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืน รวมไปถึงช่วยในเรื่องของการ lipid peroxidation
ค่ะ
การผลัดเซลล์ผิวทำให้หน้ากระจ่างใส
ค่ะ
ดังนั้นต้องบอกว่าวันนี้นะครับเราให้สิทธิพิเศษสำหรับ 30 สายแรกเท่านั้นนะครับ ที่โทรติดและโทรทันที่เบอร์นี้เลยครับ 02 290 0999 หรือ 1577 นะครับ ปกติเซตนี้อยู่ที่ 4,350 บาท แต่วันนี้ 30 สายแรกลดทันทีเลย 2,000 บาท เหลือแค่ 2,350 โทรให้ติดโทรให้ทันนะครับ ตอนนี้พนักงานของเราเนี่ยพร้อมแล้วที่จะรับโทรศัพท์ของท่าน
โอ้โฮ
แต่จำนวน 30 สายไม่ต้องขอท้ายรายการว่ามีเพิ่มหรือเปล่าไม่มีหมดแล้วหมดเลยนะครับ
ค่ะ
และเดี๋ยวช่วงหน้า
อา
ยังมีนะครับ คนมายืนยันนอกจากตัวโก้แล้วผู้ใช้จริงลูกค้ากว่า
ค่ะ
10 ปี รวมไปถึงคนในวงการด้วย เรียกว่าทั้งในวงการนอกวงการมายืนยันการันตีกับโครีซีรั่มครีมหน้าเด้งเลยครับ
สวยสั่งได้ในช่วงนี้นะคะพิเศษจริงๆ เรามีคำยืนยันจากผู้ใช้จริงนะคะโครีซีรั่มมายืนยันความพิเศษนะคะของครีมตัวนี้ว่าสวยเด้งได้ยังไงนะคะพบกับแขกรับเชิญของเราคุณดาพระราม3และน้องเอมี่อาเมเรียค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณโก้สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
ถามพี่โก้ก่อนเลยเห็นบอกว่า2คนนี้พิเศษมากเพราะเป็นลูกค้า VIP ยาวนานมาก
ครับต้องบอกว่าเป็นลูกค้าตัวจริงเสียงจริงนะครับเป็นผู้ที่ใช้และก็เป็นผู้ที่ซื้อด้วยไม่ใช่ว่าเราเอาไปแจกให้เขาลองใช้ไม่ใช่นะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างคุณดาพระรามสามเนี่ยต้องบอกว่าซื้อผลิตภัณฑ์มากว่า
ค่ะ
10 ปี ส่วนตัวน้องเอมมี่อมาเรียเนี่ยก็คือว่าเป็นคนที่เราไม่ได้รู้จักกันในวงการโดยส่วนตัว
ค่ะ ค่ะ
แต่น้องเนี่ยจะเหมือนกับเห็นเราในทีวี เราแนะนำอะไรเขาจะโทรซื้อสั่งใช้ แล้วก็จนแบบว่าเรารู้จักสนิทสนมกัน
ค่ะ อ๋อ
ก็เลยเป็นที่มาว่าได้พาคนทั้งในวงการแล้วก็นอกวงการเนี่ยมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังกันดีกว่า
ค่ะ ได้เลยงั้นถามคุณดาก่อนดีกว่าออมแอบถามก่อนได้ไหมคุณดาหน้าเนียนกริบอายุเท่าไหร่แล้วคะ
ก็เกือบเลข 4อะค่ะ
โอ้โหแต่หน้ายังใสเด้งอยู่แล้วบอกว่าใช้มาเป็น10ปี
ค่ะ 10 กว่าปี
10กว่าปีด้วยนะคะเป็นยังไงประทับใจตรงไหน
ใช่ค่ะ คือครีมของคุณโก้นะคะ คือใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วรู้สึกว่าหน้าเราเด้งขึ้นดีขึ้น
ค่ะ
คือเราได้ตากแดดตากลมตากฝน เพราะว่าส่งของทะเล
อา อ๋อค่ะ
ใช่แล้วก็ฝ้ากระจุดด่างดำเยอะมาก
ค่ะ
ค่ะ ใช้ดีขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
หน้าชุ่มชื้น ใช้เครื่องสำอางก็ไม่เปลือง
อ๋อ
อย่างตัวน้องเอมมี่เองต้องบอกว่าเห็นหน้าสวยๆเป็นนางเอกอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ก็มีปัญหาเหมือนกัน
ใช่เหมือนแบบ
ใช่ไหมเพราะว่าวัยรุ่นเป็นยังไงบ้าง
ใช้แล้วแพ้อะค่ะเหมือนใช้แบบเหมือนจะใช้ที่มียี่ห้อแพงๆหรือว่าแบบ
ค่ะ ค่ะ
แพงกว่านี้ก็แพ้แบบแพ้เยอะเลยค่ะ
ค่ะมีปัญหาเรื่องอะไรบ้างคะสิวฝ้า
ก็แบบเวลาประจำเดือนมาก็จะมีสิวอยู่แล้วปกติถูกไหมคะแต่พอใช้โคลี่เซรั่มไปก็แบบก็ลดลงเยอะเลยค่ะพวกรอยกืระพวกเนี้ยเวลาหนูตากแดดกระก็จะขึ้นเพราะเป็นฝรั่งถูกไหมคะ
อา อ ม ค่ะค่ะอ๋อมันจะขึ้นง่ายกว่าปกติใช่
แล้ว
ใช่ค่ะ
ไหม
บ้านเขาอยู่ริมทะเลไง
โอ้ใช่ที่ภูเก็ต
แล้วเวลาเราโดนไฟโดนแดดโดนไฟแบบจากกองถ่ายพวกเนี้ยค่ะ
โดนแดดกันเออ
ค่ะ
แรงแรงกว่าอีกถูกไหมคะ
ค่ะค่ะใช่นี่ค่ะยืนยันการันตีจากผู้ใช้จริงเลยนะคะนี่นะคะมา confirm เรียบร้อยแล้วนะคะทั้ง2รุ่นเลยเห็นไหมใช้ได้หมดทุกเพศทุก
ครับ
ใช่ค่ะ
วัย
ดังนั้นฝากนิดนึงแล้วกันสำหรับใครที่ติดตามผลงานน้องเอมมี่อเมเรียจาขอบนะครับ
ได้
ก็สนับสนุนน้องเอมมี่ด้วย
ค่ะ
ค่ะ
หรือว่าผ่านไปแถวพระรามสามนางลิ้นจี่ก็ไปร้านเดอะแฟคทอรี่ด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
เราก็ต้องแบบว่าช่วยลูกค้าเราด้วย
เออ ถูกต้อง
ค่ะ
นะ
นะคะ
แต่ดาว่านะคะว่าถ้าเราบอกไปอย่างเงี้ยก็เท่านั้น
เออ
ต้องลองใช้เองค่ะท่านผู้ชมต้องลองใช้เองนะคะ
เออ
ดีมากเลย
แล้วจะประทับใจเราสวยไปพร้อมๆกันค่ะ
ค่ะ
โอ้โหดีค่ะเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะลองใช้ช่วงหน้าพี่โก้บอกว่ามีโปรจัดหนักมาฝาก
ห้ามพลาด หยิบโทรศัพท์คุณโทรให้ติดและโทรให้ทันครับ
ถูกต้องค่ะและในช่วงนี้ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านก่อนดีกว่าเนาะคุณเอมี่อเมเรียและพี่ดาพระรามสามขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบพระคุณมากครับ
ช่วงสุดท้ายของรายการเราแล้วนะคะ ความพิเศษยังไม่หมดเพียงเท่านี้พี่โก้คะย้ำอีกสักทีนึงมีอะไรฝากคุณผู้ชม
ต้องบอกว่าอยากให้คุณผู้ชมนะครับดูแลผิวตัวเองวันนี้นะครับเปรียบประดุจการลงทุนเพราะว่าถ้าเกิดเราดูแลตัวเองวันนี้อีก10ปีนะครับเราจะรู้สึกว่ามันคุ้มค่าจริงๆ
ค่ะ เหมือนพี่โก้เลยเจอพี่โก้10 ปีที่แล้วยังไงตอนนี้เป็นเหมือนเดิมเด้งเป๊ะ
ใช่อยากจะให้ทุกคนก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะมลภาวะที่มันมากขึ้นปัญหาความเครียดต่างๆนะครับรวมไปถึงบางคนเนี่ยอาบน้ำร้อนมากๆนอนห้องแอร์แล้วบางทีลืมดูแลตัวเองมัวแต่รักคนอื่นนะนึกออกป่ะอยากให้คนนั้นได้ดีอยากจะให้คนนั้นเป็นอย่างนี้ทำไปเพื่อคนนู้นคนนี้วันนี้นะครับกลับมาทำเพื่อตัวเองสักทีกับเซตครีม6เด้งที่อยู่ด้านหน้านี้นะครับซึ่งปกติแล้วคู่นี้นะครับ
ค่ะ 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 อืมค่ะ ค่ะ
4,350 บาทก็ถือว่าไม่แพงแล้วแต่วันนี้ถ้าเกิดคุณโทรมาติดและโทรมาทัน30
ค่ะ
สายแรกเท่านั้นนะครับเรามี gift voucher ลดให้ทันทีสุดๆเลยอะสุดๆที่สุด
โอ้โฮ
the best of the best 2,000 บาทเหลือแค่
ค่ะ
2,350 บาทเท่านั้นเองต้องบอกว่าบางคนเนี่ยเขาแบบก็อยากจะได้แบบราคาพิเศษไปเลย
ค่ะ
ไม่ต้องมาแถมอะไรฉันทั้งนั้น
อา
ฉันอยากได้ราคาพิเศษวันนี้จัดให้แล้วนะครับดังนั้นโทรเลยครับคุณผู้ชมครับหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเดี๋ยวนี้แล้วก็ขอให้คุณนะครับโทรติดและโทรทันแล้วก็เป็นผู้โชคดีที่ได้แบบว่าครีมหน้าเด้งไปใช้ในค่ำคืนนี้เลยอย่างไรก็ดีนะครับต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยอยู่คู่วงการมากว่า17
ใช่แล้วค่ะ
ปีผลิตภัณฑ์มีอย.และก็การันตีนะครับว่าปลอดภัยหรือบางคนนะครับบอกว่าเอ๊ะแล้วโทรที่แบบโทรศัพท์มาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เบอร์1577เป็นเบอร์เหมือนดูดวงดู
อา
ทำนายหวยอะไรอย่างนี้หรือเปล่านาทีละ15 บาท9 บาทไม่ใช่เป็นเบอร์สั้นๆจำง่ายเป็น
ค่ะ
call center
ค่ะ เหลืออีก5สายสุดท้ายแล้วค่ะ เดี๋ยวไม่ทัน
รีบๆเลย
โอ้รีบโทรมาเลยนะคะแหมเสียดายจังเลยตอนนี้เวลาของเราหมดแล้วแต่ยังต้องโทรกันอยู่นะคะ
<laughs>
ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ทันเขานะคะ ต้องซื้อราคาเต็มไม่รู้ด้วยวันนี้พิเศษจริงๆ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะพี่โก้ด้วยที่วันนี้มาแนะนำสิ่งดีๆให้กับเรานะคะกับโครีซีรั่มนะคะขอบคุณมากค่ะ
ด้วยความยินดีครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
หมดเวลาของรายการสวยสั่งได้แล้วนะคะ ครั้งหน้าจะมีของดีมาฝากอีกจะเป็นอะไรนั้นต้องติดตามส่วนวันนี้ออมลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โทร